ตามหาเจ้าชายว้า
หาท่านชายคณินทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทินผู้มีชลังคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท
อุ้ยว่า อุ้ย
อุ้ยโดนยิงจริงเหรอ
อันนั้นไงที่ว่าหนีไปอ่ะอะไรเนี่ย
ชุบมีแล้วทำไมมันต้องมาตามฆ่ากัน ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อ ก็มีแต่จะต้องไปที่เอ็มมาลี
อุ้ย อุ้ย กี่มอไซค์
ฝ่าบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทิน รวม
โอ้โห โอ้โห
อุ้ ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยสวยลูกฉันสวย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 
ผม คณิน
อุ้ย
อัศวเทวาทิน
เอ้ย
ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ ไปก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้า
ว้าย
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้ เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อ
ตาบอดข้างหนึ่งเมื่อกี้คณินลูกว้าย
ดี
สาววายอ่ะ เย่ในที่สุด ลองมาตลอด
ถึงมันจะยังไม่ใช่ของจริงหรือมันจะเป็นแค่ตัวอย่างก็เถอะนะทุกคน
คือแทบจะไม่ได้เข้าทวิตเลยแต่ว่าทวิตเด้งเหมือนทวิตนู
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
นิวกับพี่ซีเด้งว่าแบบดีมากดีมากดีจนแบบร้องไห้ดีแบบว่าน้ำตาคลออ่ะ
อืมใช่
เห็นแค่หน้าปกที่เป็นหญ้าแค่นั้นอะจริงๆจริงๆที่แบบเห็นหนึ่งวิอะสละชีวิตอะไม่ดูอะ
ไม่ เออ
เออว่ะ
ยอมที่จะขอว่าไม่ทวิต
อืมไม่เข้าทวิตแบบเห็นแค่ทวิตเด้งในโทรศัพท์แค่นั้น
เออ ไปดูไหมไปดูเลยไหม
ดูเหอะ 5 นาที
อันนี้เป็น trailer อ่ะบอกก่อนว่านี้มันอ่ะเราว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละแต่ว่าอันนี้เราจะมา react trailer นะคะของข้ามฟ้าเคียงเธอ ถึงมันจะแค่5 นาทีเท่าไหร่5 นาที
5 นาที
ตัวอย่างเหรอคะเนี่ย
ก็ยังดีกว่าอันเก่า8 นาทีนะ
เอา8 นาที
เออ
อันนี้เป็นแบบภาพที่ไอ้นี่ไหมที่มันจะ
อยู่ในซีรีส์จริงๆ
อ่ะแล้วนี่คือแบบและเลย
เออ เพราะว่าเขาถ่ายมา50 กว่าคิวแล้วนะเยอะนะ
เออใช่ก็มันใกล้จะจบแล้วแหละ
อืม
อ่ะไปดู
ไปสักที
เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้
เนี่ยเห็นแค่นี้เลยสนามเนี่ย
วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน
ใครยืนตรงกลาง
นี่คือหลานชายของเราคณินอัศวเทวาทิน
เลิศเป็นไงล่ะเสียงส้นสูง
ใครจะไปคิด
อืม
ว่าวันหนึ่ง ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
เฮ้ย
อันนี้ตอนรับ
ก็วัน
มงลง
ตอนรับแบบ
เอ๊ะ
เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
อุ้ยเพื่อนไง
การตามหาท่านชายคณินทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทินผู้มีชลังคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
การตามหาเจ้าชายว้า
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท
อุ้ย อุ้ยในขนาด
เฮ้ยของจริงของจริง
Congratulations to the winner.
อุ้ยเราไม่คิดเลยไม่คิดเลย
นินได้แชมป์แล้วนะ
ไม่คิดเลย
แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะ เพราะสำหรับชาวเอมาลี นินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ
แอบมาดูอีกแล้ว โอ้ดูหน้าดูหน้าดูหน้า เอ้า
เอ
นี่คุณเป็น้ใครวะ
ย
ท่านชายคณิน
เดี๋ยวเจอเลย
พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์ คุณพูดอะไร
อุ้ยอ๋อเป็นกันใน
อันนี้ถ่ายใหม่ไง
ลงไป
นี่นะของจริง มันเริ่มละ
เออเออ
โอ้ my god โอ้ย พี่ตะวันโตโอ้ย
กล้ามากนะแก ขนลุกอ่ะ
อุ้ยโดนจริงๆ
อันนั้นไงที่ว่า
ชุกนี่
ที่ว่าหนีไปอ่ะอะไรน่ะ
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อ ก็มีแต่จะต้องไปที่เอ็ม ฝ่าบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทิน รวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทาริน
เมื่อกี้หลง
ดูไม่ทันแล้วดูไม่ทัน
เป็นเจ้ามหาชีวิตคนถัดไป
ไม่ได้ฟังเลยดูแต่ภาพ โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยสวยลูกฉันสวย
ผม คณิน
อุ้ย
อัศวเทวาทิน
ทายาท
ไม่แล้วสายตาทุกคนแบบ
ชิงตำแหน่ง
สายตาทุกคนจับจ้องที่จะฆ่า
ให้สำนักพระราชวังประกาศข่าว การแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ 5 จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
อัศวเทวาทินต้องการจะขึ้นครองบัลลังก์
ตามไม่ทัน
ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้
สู้ๆนะ เช่นหนึ่งสมาคมฟันดำ
ฉากไม่
หลานจะลงแข่งในราชประเพณี ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง
ในกฎไม่ได้ระบุว่าให้ผู้หญิง
ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณี
อุ้ย
ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวเทวาทิน
รวยมันดูรวยมากอะไหมอุ้ยหัวจกเจ๋ยไปเจ๋ย
หน้าที่ของคนมีอะไรบ้าง ปกป้องคณิน ดูแล
ฟังก่อน
รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน
ไม่ได้ฟังแล้วแหละ
เราขอสั่งในนาม
ว้ายลูกเมื่อกี้ใส่แว่นอะเห็นยัง
หนึ่งก็ได้
เทวา
ดูอีกรอบนึงก็ได้
จะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
เจ๊
หน้าที่ของหลานก็คือการเตรียมการแข่งขันเพียงอย่างเดียว หลานไม่ควรจะเข้าไป
ผมฟังอะไรไม่ทันเลยอะ
เลือกเกิดมาเป็นผู้หญิง หวังว่าเสด็จพ่อคงเข้าใจ
ผู้ชมสุดจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินลุกขึ้นมา
ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งให้ชนะ ก็เป็นอีกหนทาง
แล้วพ่อแบบ
ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี อัศวเทวาทินจะลงแข่งด้วย
เริ่มแล้ว
คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันหลานรีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังนี้
อัศวะเทวาทินเปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานัครินทร์
เจ้ามหาชีวิตเนี่ยเป็นเท่าสารพัดพิษอย่าได้ไว้ใจไป
เอ้าทำไมต้องเป็นเท่าสารพัดพิษล่ะ
เจ ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใคร
โอ้ยยังไง
ยังไงเนี่ยมันเร็วไปหมดเลยอะ
เราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษ เอาความจริงมาให้ได้ คิดว่าทำตามกฎอย่างนั้นจบ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา
แม่พี่ซีแน่เลย
และความตั้งใจจริงต่างหาก
แม่ชลัน
คุณอุตส่าห์บินข้ามฟ้าไปพาผมกลับมาแล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ
กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาท หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้า
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้ เพื่อจะได้เป็นเจ้าชาย
ตาบอดข้างหนึ่งเมื่อกี้ เร็วมาก ตาบอดข้างหนึ่ง
เมื่อกี้มันคือเกิดอะไรขึ้นคะ
ตอนนี้กระหม่อมอยากให้เราระวังตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพะยะค่ะ
เฮ้ย ทำดีๆจมูกบาน
ก็จะใกล้แบบนี้
โอ้
ใครจะทำไม ไป กลับห้องกันดีกว่า
คณินลูกว้าย สาววายอ่ะ
สมมติว่ามันเร็วมากเลยมันตามไม่ทันอ่ะ
เลิศมากโอ้ my god
ไม่เหมือนแบ่งฝั่งเหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงแต่พี่เน็ตอยู่ฝั่งนี้ไงเนี่ยไม่ถูกกันไง
แต่ปู่อยู่ฝั่งนี้นะ
หรอ
แต่ปู่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะอาจจะเป็นแบบไอ้นี่เปล่าไม่รู้5 ทีใครมันจะไปรู้
โอ้ยมันเร็วไปหมดเลยเนาะทุกคน
5 ทีมันใครมันจะไปรู้มันต้องรอดูวันที่ 3
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ ขอดูอีกทีว่าขอดูตั้งแบบตั้งสติมากกว่านี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้
เออ
มันคือการที่เอาขา ถกกางเกงลง
ไม่ใช่เขา อาจจะแค่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมันแบบนั้น
ดูอีกแล้ว
จริงๆมันแบบแค่เปลี่ยนเสื้อผ้า
อ่ะรอบนี้เราจะตั้งใจฟังว่าเขาพูดอะไรเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจฟังเลยดูครั้งแรกจริงๆ
เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้ วันนี้เรามีข่าวดีจะมา
เนี่ย
หยุด
บอกกล่าว
ตรงกลางคือ
ได้นะหยุดบ้าง
กับทุกคน
ใครอ่ะ
ก็ได้นะ
นี่คือหลานชายของเราคณินอัศวเทวาทิน
อันนี้น่าจะตอนที่รับ
เป็นเปิด
ใครจะไปคิด
ตำแหน่ง
เปิดตัว
ว่าวันหนึ่ง ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ก็วันก่อน
แต่ฉันชอบพี่ชลันใส่ชุดสีครีมอ่ะ
เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
ชื่ออะไรนะเดเลนอะไรนะ
การตามหาท่านชายคณินทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทินผู้มีกำลังคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
โอ้ยมันพระเอกขี่ม้าขาวจริงๆเลยอ่ะ
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท
นี่
Congratulations to the winner, Kenneth.
สุดยอด
นินได้แชมป์แล้วนะ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะ เพราะสำหรับชาวเอมาลี
คือว่าน้องนินอะเก่งที่สุดแล้วในมหาลัยแบบนี้ไง
นินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ ที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ นี่คุณเป็นใครวะ
อย่ามาตกหลุมรักละกัน
แล้วดูดิ
เอออย่ามาตกหลุมรักนะ
พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
ทำไมแก
คุณพูดอะไร
เออเพิ่งแข่งมางงไปหมดแล้วเนี่ย
ลงไป
คือนุ้นเนี่ยแบบต้องงงอ่ะแบบ
เออ
กูเป็นแบบนักเรียนอยู่ดีๆมาแข่งแล้วเป็นแบบรายาต้องมารับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วแบบฉากแอคชั่นน่ะมันแบบ
เออ โอ้โหช็อกจริงจ้า
ชุกมีแล้วทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
ถ้าคุณอยากรู้ว่า
ดูดิ
อะไรนะอะไรต้องมาตามค่าอะไร
ใครทำร้ายคุณกับพ่อ ก็มีแต่จะต้องไปที่เอมมาลี ฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทิน
โอ้ย
เนี่ยอันเนี้ย
รวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชาย
เห็นปะ
อะไรอะไร
ทาริน
พี่ซีอ่ะ
อะไร
แล้วทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
อะไร
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อ
ทำไมต้องมาตามค่าดูดิดูดิ
ก็มีแต่จะต้องไปที่เอมมาลี
โอ้ย
มอไซค์อ่ะ
ฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทิน รวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทาริน
หล่อมาก
ขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตคนต่อไป
นี่ไงพ่อเป็นพ่อ ไม่ชุดนี้มันชุดมันขลับมากเลยอะชุดมันแบบ
มันเป็นชุดที่แบบอยู่ในปกอะ
คนส่งชุดชุดส่งคนคนคนสวย
อัศวเทวาทิน
ทายาทของทั้งสามตระกูลคณิน รามิน และเอวา ให้สำนักพระราชวังประกาศ
แต่พี่เน็ตไม่เกี่ยว
การแข่งขันราชประเพณีครั้งที่5 จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
ทำไม หรือว่าพี่เน็ตเขาไม่
อัศวเทวา
ไม่แย่ง
ไม่มันยังมีตระกูลหนึ่งนะเนี่ยคาวินบูจา
ก็เป็นเมืองนี่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ อันนี้มันเมืองมีนานะครินมีนา
แล้วมีนานาครินนี่เป็นใครอ่ะเป็นแล้วใครเป็นมาแย่งชิงไหมไม่มีหรอ
ไม่รู้ก็มีสามเมืองมีอันเห็นปะเนี่ยมีสามคน
หนึ่งสองสาม
แต่อันเนี้ยมีสี่
ไม่เลยแล้วลุงคุณลุงคุณนี้เขา
ก็มีนานาครินและลูกเขาคือใครถูกปะ
มีไหม
มันก็อาจจะเป็นตัวละครลับไหม
ยังลับอยู่อีกเหรอตอนนี้
อ้าวมันจะได้
แต่พี่เน็ตเนี่ยแต่พี่เน็ตก็คืออีก
แต่พี่เน็ตอะคือ
อีกเมืองหรืออีกประเทศเลยเหรอหรือว่ายังไงดูแค่
พี่เน็ตอะเนี่ยประกาศพร้อมนี่เลย
คนนี้คือ
มิลาที่เป็นแบบว่าประชาชนทวิตเนี่ยทวิตเมธาโคนสำคัญของทวิตเมธา
เจ้าหญิงเมื่อกี้
อันนี้เจก็แบบเป็นคนแบบธรรมดาใช่ปะ
อยู่ในมีนาครินของพี่
อ๋อเป็นประชาชนชาวมีนาคริน
อ่ะและนี่ล่ะ
แต่พี่เนตอะเป็นคาวินเจ้าชายจากเมืองบูจาก็เลยงงว่ามีนาครินอะใครเข้าใจปะ
เขาแข่งกันแค่สามหรอ
เออเขาแข่งกันสามก็เลยงงว่าเอ้า
แต่มันมีสี่
อาณาจักร
เออ
ก็เลยงงว่ามีนาครินแล้วใครนึกออกปะแกยังจะรับอีกเหรอ
หรือว่าเจเจเป็น
มีนาครินเหรอแบบว่าปลอมตัวเป็นประชาชนอาจจะใช่สมมติไปก่อนสรุปผิดหมดอะผิดหมด
เฉลยตอนซีรีส์ออก
สรุปอะก็คือพ่อเขานั่นแหละไม่ได้ขยับอะไรหรอกเออ
คือเขาแข่งกันแค่สามคน
ฝ่าบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทินรวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทารินขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตคนถัดไป
ปู่ดูจัดสรร
ปู่ดูจัดแจงเดาอะไรไม่ได้เลยในการสีหน้า
คณินอัศวเทวาทิน
เดาได้ว่าเกรง
ทายาทของทั้งสามตระกูลคณิน รามิน และเอวาให้สำนักพระราชวังประกาศข่าวการแข่งขันราชประเพณีครั้งที่5จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
ปู่ดูรีบนะ
อัศวเทวาทินต้องการจะขึ้นครองบัลลังก์
เพิ่งมาเอง
ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา
เนี่ยคำพูดเนี้ยคำพูดเนี้ย
สมาคมฟันดาบ
หลานจะลงแข่งในราชประเพณีในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง
ฝ่าบาทถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณีผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวเทวาทินใช่หรือเปล่า
ชุดเนี้ยพี่ซีก็ดูดีนะมันดูเรียบๆแต่มัน
หน้าที่ของคุณมีอะไรบ้าง ปกป้องคณิน
ฉันชอบหน้านี้ว่ะ
ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน
มันดีอ่ะฉากเนี้ยมันต้องสวยอ่ะ
เราขอสั่งในนาม
อันนี้ดีอันนี้ดีเลยชอบใส่แว่น
ชรันพิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
ฉันชอบพี่ซีใส่แว่น
หน้าที่ของหลานก็คือการเตรียมการแข่งขันเพียงอย่างเดียวหลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ลูกไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นผู้หญิงหวังว่าเสด็จพ่อคงเข้าใจ
ผู้ชมสุดจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินลุกขึ้นมา
ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งให้ชนะก็เป็นอีกหนทางหนึ่ง
ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี
มากแบบ
อัศวเทวาทิน
พ่อดูไม่ได้คาดหวังอะ
แต่ปู่คาดหวังนะ
คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันหลานรีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ย
อัศวเทวาทินเปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานัครินทร์
เจ้ามหาชีวิตเนี่ยเป็นเท่าสารพัดพิษอย่าได้ไว้ใจไป
เจ้ามหาชีวิตเป็นเท่านี่ไงเป็นเท่าอะไรนะ
สารพัด
มหาสารพัดพิษ
นั่นแหละ มันเลยแบบ อย่างเงี้ย
ก็น่าจะแบบจากอย่าง
แต่เพราะว่าปู่ในนี้ปู่ก็ดูจัดสรรดูจัดแจงด้วย
ปู่ดูแย่งบัลลังก์มาจากคนอื่น อะไรวะ
แย่งมาจากใคร
ไม่แบบ
ปู่ดูมีไรใช่ไหมปู่อะไม่มีอะไร
ปู่ดูแบบว่าราชวงศ์ฉันต้องได้แบบทุกปี
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้น
เข้าใจปะ
ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็แต่งตัวอย่างไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่าอันเนี้ย ปลอมตัวไหมเป็นเพราะว่า
เจ้าชายคาวินเนาะ
พี่เนทอะ แล้วก็
ฉันว่าพี่เนทอะอาจจะแบบอยู่ฝั่งคณินใช่ป่ะแล้วปลอมตัวมาสืบ เอ็นเนี่ย มีนานาครินอะ ว่าแบบคิดยังไงเพราะว่ามีนานาครินเขาไม่ได้
ไม่มีใคร
ไม่ได้แบบ
ก็เจ
เปิดเผยตัวตนไง
เจเจเจเฉลยเป็นเจเจ
ฉันก็ว่าใช่ เพราะว่ามีนาครินไม่ได้เปิดเผยว่าใครคือทายาทไง
ไม่ก็ไม่มี
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นของใครมีหน้าที่ทำอะไร
เราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษ
อันนี้ก็แอบ
ความจริงมาให้ได้ คิดว่าทำตามกฎยาแล้วจบการเปลี่ยนแปลง
อันนี้คือแบบเพื่อนพี่ซีอ่ะไม่ใช่เพื่อนพี่ฉลาด
คุณอุตส่าห์บินข้ามฟ้าไปพาผมกลับมาเนี่ยแล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ
กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาท หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยพะยะค่ะ
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อไป
คือคณินโกรธมากที่แบบ อุตส่าห์ข้าม
แกพาฉันมาทำไมแกพาฉันมาเพื่ออะไร
หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราระวังตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพะยะค่ะ
เขาดูเข้าปากขึ้นนะเพราะว่าถ่ายมา50 กว่าซีละ
ก็จะใกล้แบบเนี้ย ใครจะทำไม ไป กลับห้องกันดีกว่า
เวลาผู้ชายมันเขินอะเนาะ
ดูดิ อันนี้คือเรา
อีกอย่างหนึ่งลืมพูดไป เพลง
เนี่ย อันนี้เขาเกริ่นเพลงนะ
ก็คือเพลงประกอบซีรีส์ที่เป็นชื่อเพลงว่า
ยังไม่เฉลย คือเดานะคือกลัวว่าจนรักนิรันดร์อ่ะจะคือนี้หรือปะ เพราะว่าดอนฟังดนตรีมันใช่อยู่นะ มันดูช้าๆ
99%
เออ
อีก 1% แค่รอเฉลยเฉย
เออเพราะว่าหนูแค่บอกว่าซิงเกิล5ไงเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่า
แต่ว่า
ซิงเกิล5จะเป็นอันนี้หรือเปล่า
ฉันว่า OST ของซีรีส์เนี้ยมันจะต้องแบบ ปัง
มันจะต้องมี10กว่าเพลง เพราะว่ามี14ตอน อ่ะจริงๆ
มี14เพลง
เออมี14เพลงตอนละเพลงไปเลยแบบว่าให้แบบให้มันเยอะกว่านิ่งเฮียจริงๆนิ่งเฮียก็มี10กว่าเพลงนะ เออ
โอเค
นั่นแหละ
เนี่ย ถ้าสมมุติมันคือการแบ่งฝั่งแบบนี้จริงๆนะกิฟเนี่ยเห็นไหม เขาเนี่ย พี่เนทอยู่ข้างนี้แต่พวกเนี้ยคือเขาแข่งไง เห็นไหมเห็นไหมเอวาเนี่ยเอวาเนี่ยเอวาก็
ไม่แต่งงป่ะทำไมปู่อยู่อีกฝั่งนึงแสดงว่าปู่
ไม่เพราะว่าอยู่ฝั่งนี้เต็มละ
ไม่ใช่โว้ยหรือว่าปู่แบบว่าไอ้นี่ไง
เขาเป็นเจ้ามา
เจ้าไงเขาต้องอยู่บน
อันนั้นคิด
อาจจะแบบว่าไม่เพราะปู่อ่ะอยากให้ลงแข่งขันไงปู่อาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ คิดไปก่อน วันที่3ได้ยังพรุ่งนี้วันที่3นะทุกคนรู้ยัง พรุ่งนี้ไม่ใช่วันที่12
เอาเป็นว่าทุกคนไอฉีอี้ไว้เลย VIP ไว้เลยนะคะ
ไอจริง
ใช่
ถ้าใครดูทันตอนที่แบบออกอากาศ ก็ดูไอฉีอีด้วย
ไม่เพราะมันย้อนหลังไง
เพราะว่าไอฉีอีมันมี uncut
เออมันต้อง
เพราะว่าทุกคนต้องดู uncut
ซื้อไว้เลยตั้งแต่ตอนนี้แต่ว่าเธอฉากอลังการจริงชุดแบบไหม ชุดแบบ
ไม่แล้วคือเขา
อยู่ตรงนี้แล้ว
คือไม่คือเขาไม่ค่อยถ่ายชุดให้เราเห็นไงแล้วชุดแบบเวอร์มากอะ
ชุดเจ้าหญิงเอวาก็สวยนะดูแบบธรรมดาอันเนี้ยไอชุดเนี้ยสีชมพู
ชุดเจ้าหญิงก็ดูเป็นบาร์บี้มากอะ
แบบอันนี้มันเหมาะสมนี่มันเจ้าชายปลอมตัวมาหรือเปล่าคะเนี่ยพี่ชรันอะ
เออใช่ปะ
จริงๆแล้วแกเป็นเจ้าชายอีกประเทศหนึ่งหรือเปล่า
ถ้าสมมติพี่ชรันแบบว่าประกาศว่าเป็นเจ้าชาย
เออ เฉลยอย่างเงี้ย
ก็สมถา
เออ
ก็ไปเลย
มันต้องสมฐานะอยู่แล้ว
หน้าตามันให้อยู่แล้วแหละถ้าเป็นเจ้าชายก็ไม่ติด
โอเคค่ะทุกคนจบแล้ว ไม่รู้ react รู้เรื่องไหมเพราะว่าตื่นเต้นมาก แบบที่คิดวิเคราะห์ก็อาจจะไม่ถูกหรืออาจจะถูกหรือเปล่า
ตื่นเต้นอยู่เลย อืม
มีแบบไปดูพร้อมกันเนอะที่ไอคอนแล้วก็มันจะมีแบบหน้างานอะไรอย่างเงี้ย
ดูพร้อมกันดูพร้อมกันที่ไอคอนแบบ70%อะไรเงี้ย
ใช่ หน้างานก็ไปหน้างานกันได้นะคะ แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นอีกนิดหน่อยก็ต่อด้วยวันที่3พฤษภาเวลาสามทุ่มครึ่ง
อืม ที่ช่องวันแล้วก็ สี่ทุ่มครึ่งที่ไอชี
เออใช่ทุกๆวันเสาร์นะคะทุกคน
1 ชั่วโมงเองเหรอ ไม่ได้นะอย่างเดี๋ยวสัก2 ชั่วโมงเลยปะแบบตอนละ2 ชั่วโมงดูต่อ
มันสมกับที่เรารอคอยมา3ปีแน่นอน
อืม
นะโอเค
ไปแล้ว
จบแล้วบ๊ายบาย
บายจะไปดูต่อ อะไรอีกอ่ะ
230,000แล้วอะ
ไหนจริงเหรอดูจาก พี่ซีดูไป5 รอบอะ เอาจริง นุยังไม่นอนเลยอะเนี่ยทวิตอยู่เลยตอนเนี้ย คือเขาไม่หลับไม่นอนกันหรอวะ ไม่เรายังไม่ได้กดอันนี้
เอา